สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทดสอบผลตรวจเนี่ยค่ะ โควิดนะคะ Antigen Rapid นะคะ เดี๋ยวเรามาแกะดูนะคะว่าข้างในมีอะไรบ้างนะคะ วันนี้เราจะมาเช็คลูกชายค่ะ ไปโรงเรียนมา แล้วทีนี้เขาอ้วก เราก็กลัวว่าเขาจะเป็นโควิดเนาะ เดี๋ยวเราจะมาทำการทดสอบกันค่ะ เราจะมาดูว่าข้างในมีอะไรบ้างก่อนนะคะ ข้างในก็มี อ่า เนี่ย โอ้ มันคืออะไรอะ่ะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้
เออ นี่คืออะไร เอาทิ้งใช่ไหม
ไหลไหล
โอ้เตรียมเตรียมเสียงลูกเตรียมเตรียมเสียง เสียงเด็กน้อย มีอะไรอ่ะ นี่คือ เดี๋ยวดูตรงนี้เนาะ อ่า ใช้อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อ๋อ ให้เขาถมน้ำลายลงมา แล้วก็เอาอันนี้ปิดฝาเหรอ อ๋อ ไม่ใช่เอาฝาออกไป แล้วก็หยด หยดไอ้น้ำลงไปใช่ไหม เออ หยดน้ำมันลงไป หยดน้ำลงไป แล้วก็เขย่า เออ มีอะไรเขย่า เขย่าประมาณสิบถึงสิบห้า อะไรคาลีเหรอ มันอ่านว่าอะไรไม่รู้เนาะ เสร็จแล้วก็หยดลงไปในที่ ในเนี้ยค่ะ ในเนี้ย แล้วก็ดูว่ามันขึ้นมากี่ขีดใช่ไหม เออ ประมาณนั้นแหละ เออ เราอธิบายไม่เป็นนะคะ เอาง่ายๆเนาะ อันนี้ประมาณสิบถึงสิบห้านาที เออ ประมาณนั้นแหละ แต่มันเป็นภาษาเหมือนภาษา อ่า มาลายูเนาะ ใช่หรือเปล่า ภาษาอังกฤษก็ไม่ใช่อ่ะ นะ เดี๋ยวเราก็เอาตามนั้นแหละ <laughs> เอาตามนั้นแหละ เออ อ่ะ ผิดผิดถูกถูกช่างมันเถอะ ไหนอ่ะ นี่ประมาณนี้เนาะ อ่ะ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะคะ รูปแรก เสร็จแล้วก็ใช้น้ำลาย โอเค นี่ อะไรเนี่ย นี่มามียาวดิสวัน พูดพูดชุดอะไรอ่ะ แค่นี้ไหม no <laughs> นี่ค่ะ นี่ค่ะ เออ อะ โจอะไรได้ใช่มามีอะไรได้ นี่ค่ะ อยู่ไหม อยู่ไหมมามีว่าซุยอินไซด์ <laughs> เอาซุยเนี่ย no <laughs> แล้วทำยังไงดีอะโจ again <laughs> คักจุ อืม คักจุ อืม อืม <laughs> ได้ไหม อืมโอเคแล้วมั้งโอเคได้นิดหน่อย <laughs> เด็กน้อยค่ะ โอ้ตายแล้ว เสร็จแล้วก็ออกเนาะ แล้วก็ใช้อะไรอ่ะ อันนี้เหรอ แล้วเราต้องเขย่าไหมอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ
เห็นมาก
ต้องเขย่าไหมไม่รู้ อันนี้เก็บออก เออ เอาออกนะคะ โอเค อันนี้ติว อืม ก็ต้องเกะออก ก็ตายแล้ว เสร็จแล้วก็ใส่ลงไปเนาะ เดินเพเกินเกินหน่อยมีละลูก ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีใช่ไหม โอเค ทิ้งไว้ตรงนี้ก่อน ฝาปิด ปิดไว้แบบนี้ อืม ปิดไว้ ตอนนี้ก็ประมาณ สามโมง สามโมงยี่สิบสามนาที เออ สามโมงยี่สิบสาม yes ประมาณเท่าไหร่อ่ะ สิบถึงสิบห้า นาทีใช่ไหม โอเค เดี๋ยวกลับมาดูกันใหม่เนาะ มาแล้วค่ะ ตะกี้เนี่ยที่บอกว่ารอ สิบถึงสิบห้า นาทีนั้นมัน มันผิดนะคะ คือพอเราหยดแอ buffer เหรอ น้ำอ่ะที่ลงไปแล้วใช่ไหม เราก็เขย่าหนึ่งถึงสองสามครั้งนี่แหละ แล้วก็เนี่ยค่ะ มาหยดใส่ในนี้ค่ะ รออ่านผล สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ เออ เราก็ไม่เข้าใจภาษาเขาเนาะ ไม่เป็นไรค่ะ ลองผิดลองถูก เรายังมีอีกหนึ่งกล่องค่ะ เดี๋ยวเราค่อยไป test ใหม่ <laughs> หยดใส่ตรงไหนอะคะ อ๋อ ตรงนี้ไง <laughs> นี่ไงตัว S นะคะ หยดไปสองหยดนะคะ นะ สองหยดเนาะ เดินเพลูก โอเค สองหยดนะคะ เดี๋ยวเราก็รอประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ เราไม่ได้ใส่ถุงมือเลยดูสิ ลืม อืม เดี๋ยวเราค่อยตรวจซ้ำอีกทีนึงนะคะ สองรอบนะคะ อันนี้รอบนี้ก็คือทดลองไป <laughs> จะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันอีกที ตอนนี้ก็นั่นแหละ อ่า เดี๋ยวประมาณอีกสิบนาที เดี๋ยวเราเรากลับมาดูกันนะคะ สรุปว่าขึ้นมาขีดเดียวนะคะ คือตัว C เนาะ ตัว C ก็คือ negative เออ คงจะไม่มีเนาะ positive นี่คือมีเนาะ ท้องค่ะ อันนี้ท้อง อันนี้ไม่ท้อง <laughs> ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะ เออ ไม่น่าจะมีเนาะ เพราะมันขึ้นมาประมาณนี้แล้วอะ ก็ไม่ทราบไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวเราจะตรวจอีกทีนึงนะคะ รอก่อน รออีกหนึ่งวันเดี๋ยวเราค่อยตรวจซ้ำนะคะทุกคน มันก็ไม่ยากแล้วเนาะการตรวจเทสโควิดง่ายๆเนาะด้วยตัวเองเนาะสำหรับเด็กที่ไปโรงเรียนนะคะ ตอนนี้เนาะอันตรายมากค่ะแม่ก็ห่วงค่ะเด็กไปโรงเรียนนะคะ อ่ะคลิปนี้เราก็ลากันเพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวเราก็มาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ ทุกคนค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
Students.